ไปกินข้าวแซ่บๆนำกันทุกคน อยู่ที่ฮ้านหอมหมูทอดเริ่มกับเมนูแรกข้าวปุ้นกะปิ
เริ่ม
มาพร้อมเครื่องเคียงและแจ่วกะปิหอมๆ ต่อด้วยข้าวกะเพราหมูทอดและข้าวสันในหมูทอดกระเทียมของเจ้และน้องสาวสั่งเป็นข้าวหมูสามสั้นทอดกระเทียมแต่ละอย่างก็แม่นเป็นแต่แซ่บแฮงทุกคนเอ้ยราคาก็บ่ได้แพง
และ ของ แต่ละ ลา
ปริมาณก็ได้หลายอิ่มจุกๆไปเลยแถมรสชาติก็แซ่บเป็นเอกลักษณ์ดีเป็นฮ้านน้อยๆแต่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพมาแต่ละครั้งนี่จะต้องได้สั่งข้าวปุ้นกะปิ
แถม เป็น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของทางห้านเลยแหละ เพราะว่ากินได้หลายคนญาติกันกินญาติกันพันทั้งแซ่บทั้งนัว
ญาติ
และอีกเมนูหนึ่งที่เฮ็ดให้หลายๆ คนฮู้จักกับฮ้านหอมหมูทอดก็คือข้าวไข่เจียวไข่มดแดง แต่ว่าช่วงนี้เบิดฤดูแล้วก็เลยอดกินซ้ำแต่ก็บ่เป็นหยังเด้อข้าวกะเพราหมูทอดหรือหมูสามชั้นทอดกระเทียม อันนี้ก็แซ่บคือกันเห็นไผหลายๆ คนมาแล้วก็ต้องได้สั่งโดยเฉพาะทีมงาน nuklengton ของพวกเฮานี่ล่ะพากันเที่ยวมากินอยู่ห้านนี่ก็หลายครั้งแล้วติดใจในรสชาติอาหารและการตกแต่งของห้านเพิ่นเสิร์ฟอาหารใส่กระด้งมาให้เบิ่งแล้วก็งามไปอีกแบบ ได้ feel คือไปกินข้าวอยู่นำทงไห้ทงนา มีไผแน่เป็นขาประจำห้านหอมหมูทอดขอเสียงแน่เด้อหรือว่ามีเมนูใดที่เจ้าติดใจ แนะนำเข้ามาได้ เดี๋ยวมื้อหน้าจะกลับไปลองสำหรับห้านหอมหมูทอด แม่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่แปดโมงเช้าจนฮอดห้าโมงแลงห้านเพิ่นจะตั้งอยู่บ้านเสียงยืนใกล้ๆกับบ้านสายลมหนละเข้าห้อมทั้งข้างศูนย์บริจาคเลือด จอดรถไว้ปากห้อมและก็ย่างเข้าไปเกือบสุดทางพุ่นแหละจะมีป้ายบอกอยู่เด้อและเมนูแนะนำของช่วงนี้ก็แม่นแกงปูนาอย่าลืมสั่งมาลองนะจ๊ะ